เดี๋ยวรีวิวให้ดูทั้งกล่องเลยนะ ก็ มันมาเป็นกล่องขนาดเนี้ยอันนี้ถ้าเกิดว่า เป็น มือหนึ่ง มันก็มาในกล่องเหมือนอันนี้มือสอง อันนี้เขาใช้ มาแล้ว เขาได้ของแท้มาเขาก็เลยขายของก๊อปแต่เป็นก๊อปพรีเมียม ในกล่อง มองเห็นเปล่า ในกล่อง นี่คือในกล่องเปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ออกก่อน ก็ ในกล่อง อันนี้นะ ในกล่องมันก็จะมี คู่มือ คืออันนี้ เหมือนของแท้ทุกอย่างเลยอะอันนี้พรีเมียม แล้วก็มี ผ้าเช็ดกันรอย แล้วก็ มันก็จะมีเป็น หัวแจ็คมาให้ 2หัว เผื่อแบบเครื่องไหนที่ต้องใช้แบบหัวแจ็คอันนี้อย่างแบบ พวกแจ็คกีตาร์เปียโนอะไรเงี้ยคือแบบ เสียบแล้วก็ฟังอย่างหูฟังเลยอันนี้มันส่วนมากไว้ใช้ในเครื่องบินอะ อันเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อันนี้ แล้วก็ มันจะให้สาย มา2ชุด เป็นสายเสียบฟังหูฟัง ก็ อันแรกก็สายสีดำ อันนี้จะมีไมค์ปะ มีไมค์พูดไมค์ได้คือแบบเป็นแทน small talk ได้เลยอะเวลาเสียบแล้วฟังเพลงได้ด้วย อันนี้สีดำ แล้วก็ สายสีแดงไว้ใช้ปกติ อันเนี้ย แบบปกติ ฟังเพลงปกติไม่ได้มีไมค์อะไร อันนี้ที่ไว้ใช้ แล้วก็ในกล่อง นี่ กล่องมันจะมีกล่องใส่ด้วยแข็ง เนี่ย กล่องเนี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดู บาย โอเค นี่ เป็นนี้ ก็คือว่า หูฟังตัวเนี้ย มันต้องใส่ถ่านเดี๋ยวให้ดูทีละอย่าง อันนี้ก็คือปรับสายได้ สองข้าง ปะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำเหมือนของจริงเลยอะ นะ มันจะมี เห็นปะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ตรงเนี้ยมันจะมียี่ห้อแบบเป็นยี่ห้อของมันอะ Monster อะ คือแบบงานพรีเมียมมันจะละเอียด เนี่ยมีสตูดิโออย่างเงี้ยคือข้างบนเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นหนัง เทียมนี่แหละนิ่มไม่เจ็บหูนี่ก็ฟองน้ำ ก็หนัง ก็ หูฟังตัวนี้มันต้องใส่ถ่านด้านนี้ เปิด โอเคเมื่อกี้ถึงตอน ให้ใส่ถ่านใช่ป่ะ ก็ใส่ถ่านใส่ช่องนี้ไอ้ที่มันมีขีดขีดสองขีดเนี่ยบิดอย่างนี้ ก็ เนี่ยขึ้นมา ถ่านที่ใช้ขนาด Triple A นะ AA 3ตัวอย่างเงี้ย ให้ใช้เป็นพวกแบบ อีโวต้าอย่างงี้ดีกว่ามันใช้ได้นาน มันไงถ่านไม่คายประจุมั้งนะมั้ง แล้วก็ปิด โอ้ยมองไม่เห็น เฮ้ย นั่นแหละใส่ให้ตรงล็อก มองไม่เห็นน่ะ มืดถ่ายในกล้องมองไม่เห็น นี่ เอาเป็นว่าเนี่ยใส่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย นี่แหละได้ละ แล้วก็บิดกลับ ก็คือ ตรงข้ามเนี่ยมันก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้คือสวิตช์ นี่เห็นนะ เนี่ยเปิดนี้ ก็มีไฟด้วยมีไฟสีแดงเหมือนของแท้เลย พรีเมียม ก็ปุ่มนี้ตรงเนี้ย เนี่ยมันกดได้ คือเอาไว้มูดเสียงเพลงคือแบบฟังเพลงอยู่อย่าให้เพลงหยุด แบบให้เสียงเงียบก็กดค้างไว้เพลงก็ยังเงียบพอปล่อยปุ๊บเพลงก็จะดังเลย อันนี้ข้อดีของมัน ก็ บอกไปยังว่าตรงนี้มันเป็นฟองน้ำบอกไปแล้วเนอะคลิปนั้นเมื่อกี้นี้ลืม นั่นแหละ คือ ตัวเนี้ย คือว่าตัวเนี้ย ทรงสเตอริโอเนี่ย มันจะ บีบหูไหมมันก็คือมันไม่ใช่แบบแปะไว้บนหูนะคือมันครอบไอเนี้ยมันครอบมิดเลยเวลาใส่นี่คือแบบจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามารบกวนมีบ้างที่เข้ามารบกวนแต่มัน น้อยมากอ่ะมันแบบครอบไปเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเจ็บหูหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เจ็บนะเพราะมันเป็นฟองน้ำบางคนถ้าหัวเตอๆ <laughs> อ่ะแหละ มันจะไม่เหมือนกับทรง โซโล่ตัวนี้โซโล่ตัวเนี้ยที่ให้ดูไป อันนี้คือมันเป็นแบบสวมเป็นแบบครอบเหมือนกันแต่ว่า ตรงช่วงหูอันเนี้ยมันแบบแปะไว้เฉยๆอ่ะมันไม่ได้บีบคือเสียงรบกวนมันก็ยังเข้าอยู่อันเนี้ยนะ ทรงนี้แต่ทรงนี้เกรดพรีเมียมก็มีนะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ได้มั้ง หรือ 1,400 นี่แหละเดี๋ยวไปดูให้ทีมือหนึ่งนะ เกรดพรีเมียมก็ ตัวนี้ถ้าเป็นเกรดพรีเมียม วัสดุมันก็จะดีกว่านี้ ใช่ป่ะ ตรงนี้มันก็จะมีฟองน้ำเป็นอะไรเหมือนตัวนู้นอะ อันนี้มันแค่แบบ ก๊อปแบบก๊อปรูปลักษณ์ข้างนอกมาเฉยๆคือแบบทำแบบไงกองแกงเงี้ย แต่เสียงมันก็โอเคแหละเหมือนหูฟังธรรมดาทั่วไปแต่ถือว่าก็โอเคสายมันจะเป็นสายคู่อย่างนี้ถ้าพรีเมียมของแท้ก็คือจะเป็นตูดรูเดียว เหมือนอันเนี้ย มันสายแดงอันเนี้ย เสียบแบบข้างเดียวแล้วก็ฟังได้เลยแต่ว่าตัวโซโล่ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถาดนะถ้าเป็นเกรดพรีเมียมสเตอริโอเสียบแจ็คแค่ข้างเดียวโอเคถ้าไม่ชอบตรงไหนบอกจะได้แนะนำตัวอื่นให้แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิว